สัปดาห์หน้านะครับอ่าสัปดาห์ที่ สิบแปด จนถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมครับรูปแบบนี้ใครได้เปรียบกว่ากันครับอันดับแรกก่อนเลยนะครับมีการนับฝั่งขึ้นค้างหมายเลขสองนะครับฝั่งลงก็หมายเลขสองเหมือนกันนะครับงั้นตอนนี้นะครับศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันก็คือว่าเป็น sideway ออกข้างนั่นเองนะครับนะคราวนี้โซนอ่ะโซนจะอยู่ตรงไหนครับอันดับแรกก่อนคู่สมมาตรแนวรับเดิมมาอยู่ตรงนี้ถูกต้องแล้วนะครับเพราะมันเป็นมันเป็นจุดหมายเลขศูนย์นะครับนะเราก็ต้องไปตีจริงๆก็ต้องตีศูนย์อันบนนะเออแต่มันไกลนะครับตีศูนย์กับ ศูนย์บนไกลมากนะครับก็ตีโซนบริเวณนี้แหละนะครับแต่ว่าเดี๋ยวคู่สมมาตรต้องมีการ adjust ใหม่แป๊บนึงนะขออนุญาตอาจารย์เช็คก่อน นะอ่าอันนี้คือแนวรับคู่สมมาตรตัวใหม่เนาะอืม เอาละมันเป็น sideway เนาะสองกับสองนะครับก็ สรุปนะครับทุกคนนะในสัปดาห์ถัดไปนะครับก็รูปแบบนี้นะครับฝั่งขึ้นนับสองฝั่งลงนับสองนะครับเป็น sideway นะครับศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันนะครับเราจะตีคู่สมมาตรนะครับนะมีการ adjust คู่สมมาตรใหม่นะครับนะก็ใช้ ความกว้างนะครับตรงโซนบริเวณนี้นะครับสมมาตรกับบริเวณแนวรับข้างล่างตรงนี้นะครับนะก็ แนวรับ wave สองเนี่ยนะครับนะฐาน wave สองเนี่ยครับถ้าจะไปต่อได้นะครับก็ไม่ควรจะหลุดคู่สมมาตรตรงนี้นะ งั้นถ้าเกิดใจดีนะครับลงมาบริเวณนี้นะครับนะต้องต้องกลับมาเล่นฝั่ง long นะครับแล้วก็ stop loss ที่ฐานเลขศูนย์ตรงนี้เลยนะอ่าแต่ถ้าเกิดสมมติทะลุด้านบนพรวดนะครับใครจะถืออะไรอยู่ไม่รู้นะครับต้องกลับเข้ามาเล่นฝั่ง long นะถ้าคุณถือ short ก็ต้อง stop short นะครับก็เล่นฝั่ง long ตรงนี้นะครับนะ ถ้าทะลุด้านบนนะครับนะต้องกลับมาถือฝั่ง long นะครับไม่ว่าคุณจะมีหน้าอะไรถ้ามี long อยู่แล้วก็ถือต่อไปถ้าไม่มี long ก็ stop short เข้ามาเล่นฝั่ง long ตรงนี้นะครับแล้วถ้าเกิดลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้ามา bet long ได้เช่นเดียวกันครับหลุดตรงนี้ นะครับก็ต้องปิด long เปิด short ทันทีนะครับเมื่อเปิด short แล้วก็เอาคู่สมมาตรเป็นแนวห้ามผ่านเนาะไม่งงใช่ไหมอืม โอเคประมาณนี้นะครับงั้นก็สรุปแผนตามนี้ครับสำหรับตัวทองคำนะครับ ผ่านมาแล้วครับหนึ่งสัปดาห์เกิดอะไรขึ้นบ้างครับกับตัวทองคำนะครับทองคำสัปดาห์ก่อนครับจบไปตรงที่ภาพบริเวณนี้นะครับบอกทุกคนว่าทองคำครับมีการนับฝั่งขึ้นกับฝั่งลงนะครับเท่าเทียมกันก็คือนับหมายเลขสองนะครับงั้นก็จะเป็น sideway เนาะเราก็จะตีกรอบแนวรับกับแนวต้านคู่สมมาตรเอาไว้ให้แบบนี้นะครับนะ การที่เล่นในกรอบคู่สมมาตรก็หลักการเดียวกับหลักการเดิมที่ผ่านมาโดยตลอดนะครับถ้าเกิดเห็นราคานะครับลงมาที่บริเวณแนวรับคู่สมมาตรก็สามารถที่จะเล่นฝั่ง long ได้นะครับก็ stop loss ที่ low เดิมนะครับถ้าหลุดก็ต้องกลับมาเล่นฝั่ง short นะครับเมื่อ short แล้วก็ต้องห้ามผ่านแนวต้านคู่สมมาตรตรงนี้ขึ้นไปนะครับอ่าแล้วก็เหมือนกันครับถ้าสมมุติว่าใครจะดัก short ก็ต้องดัก short ที่คู่สมมาตรนะครับนะอ่าถ้าเกิดแต่ว่าถ้าทะลุขึ้นไปนะครับนะก็ต้องกลับเข้ามาเล่นฝั่ง long ในทันทีอันนี้ก็คือหลักการเล่นคู่สมมาตรนะสุดท้ายราคาครับ ศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันเป็น sideway ออกข้างนะครับก็ sideway มาตั้งนานนะครับนะแล้วก็มาเบรกได้วันท้ายๆนะครับของสัปดาห์นะครับเมื่อทะลุคู่สมมาตรนะครับอยู่ฝั่งไหนไม่รู้ต้องกลับเข้ามาเล่นฝั่ง long นะบริเวณนี้นะครับหลังจากครบเงื่อนไข ทะลุคู่สมมาตรนะครับ entry long เนี่ยราคาก็กระโดด gap up ขึ้นทันทีเนาะเหวี่ยงไปทั้งสิ้นประมาณสัก สิบหก เหรียญโดยประมาณนะครับ แต่ว่ามันก็ throwback กลับมาที่คู่สมมาตรนะครับอ่ะก็ไม่มีปัญหาอะไร พูดง่ายคือทิศทางน่ะมันเลือกละนะครับคำถามคือหลังจากที่มันเลือกทิศทางจะไปต่อนะครับแนวรับตรงไหนที่ห้ามหลุดอ่าอันนี้เทรนก็เป็นฝั่งขึ้นแล้วนะเห็นเทรนไหมครับเห็นเส้นเทรนนะครับมันตีฝั่งขึ้นละแสดงว่ามันเริ่มมองขึ้นแล้วเหมือนกันนะครับในมุมของตัวระบบไอ้ wave Fibo เนาะอ่ะคราวนี้ทุกคนก็ต้องถามทุกคนนะครับว่า ตอนนี้ฝั่งขึ้นนับสามนะครับฝั่งลงนับหมายเลขสองอ่ะทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าใครได้เปรียบกว่ากันนะแต่คำถามที่ต้องถามถัดไปคือ แล้วแนวรับไหนล่ะที่ห้ามหลุดนะครับนะหลังจากที่ confirm wave สามนะตรงนี้นะครับนะใครสนใจนะครับอยากใช้งาน indicator ตัวนี้นะครับนะแล้วก็เข้ามาฟังแผนประจำสัปดาห์ได้ฟรีนะครับก็สามารถเปิดพอร์ตเข้ามาใช้งานได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลาย ๆ เนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อย ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่าย ๆ แค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมีservice ต่างๆ ให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ครับ หรือพิมพ์คำว่า w w w open account trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ อ้าว เข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผม พบกันนะครับ สวัสดีครับ